สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำ กระป๋องนะคะ ไปแลกเป็นเงินนะคะ <laughs> แล้วก็จะนำขยะไปทิ้งนะคะ วันนี้ เก็บกวาดทำงานบ้านนะคะ ไปกับรถน้อยของเรานะคะ นี่นะคะ เราก็มาเปลี่ยนกระป๋องให้เป็นเงินนะคะ <laughs> นี่ นี่นะคะได้มาแล้ว 33 กรูเนอร์ เรียบร้อยค่ะ เราเอาไปแลกเงินนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทิ้งขยะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะไปเติมน้ำมันค่ะ แต่ไม่ใช่ที่นี่นะคะ เราจะไปเติมที่หมู่บ้านของเรานะคะ เพราะว่าราคาจะถูกกว่า เราจะไปเติมที่แชทดินสต็อปนะคะ นี่เรามาที่ซานแฮมนะคะ เรามาซื้อข้าวซื้อของแล้วก็มาทิ้งขยะ ไปทีเดียวนะคะ เราก็มา เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมัน เพราะว่าตอนนี้ เกลี้ยงถังแล้ว เหลือประมาณ 2 ขีดนะคะ เราต้องเติมแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ทำงาน เรากลับดึก ดูต้นไม้ข้างทางสวยๆนะคะ เป็น ใบไม้เปลี่ยนสี อุ้ยรถขับเร็ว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  เห็นไหมคะ ต้นนี้สวยๆ เห็นไหมคะ นี่ต้นนี้สวยมากเลย วันนี้อากาศดีมากนะคะ แต่ว่า หนาว 9 องศานะคะ ตอนนี้ 9 องศา เดี๋ยวเราจะขับช้าๆนะคะ ให้ดู ต้นไม้เปลี่ยนสีสวยๆข้างทางนะคะ เพราะว่าเราไม่มีรถตามก้นมานะคะ ไม่มีรถตามตูดเรามา เราต้อง ขับช้าๆได้นะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็เริ่มนะคะ เริ่มปักไม้สีแดงๆนี่นะคะ สีส้มๆนี่นะคะ ปักแล้วนะคะ เพราะว่าไม้อันนี้จะเป็นตัวบ่งบอก ขอบถนนนะคะ เวลาหิมะจะลงนะคะ นี่นะคะ หมู่บ้านที่เรา ไปซื้อของเมื่อสักครู่นะเขาน่ารักนะคะ เป็นกันเองแล้วก็ ทักทายดีนะคะอัธยาศัยไมตรีคล้ายๆคนไทย คล้ายคนไทยเป็นหมู่บ้านเหมือนหมู่บ้านบ้านเราเหมือนในต่างจังหวัดอะ บ้านใกล้เรือนเคียงจะรู้จักกันจะทักทายกันอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากนะคะ ส่วนน้อยก็คงจะ ตัวใครตัวเขาประมาณนี้ แต่ที่หมู่บ้านนี้น่ารักมาก แล้วก็เวลาทำกิจกรรมเขามีกิจกรรมร่วมนะคะ กิจกรรมร่วมของคนในชุมชนอย่างเงี้ย ก็น่ารัก เราก็ขับช้าๆช้าๆช้าๆได้พาเล่มงาม ดูฟ้าดิฟ้าสวยมากค่ะ บอกเลยฟ้าสวย ฟ้าสวยฟ้าใส ใสกระจ่าง นี่นะคะหลักปักบอกเขตนะคะ บอก คุณอย่าขับเลยนะคะถ้าขับเลยตรงนี้คุณก็ตกล่องนะคะ เวลาหิมะมานะคะ เป็นเขาเรียกว่าไม้แบ่งบอกเขตนะคะ บอกเขต ดีขับถนนตรงนี้รถไม่เยอะ ขับง่าย สบายสบาย แต่ตอนช่วงที่เริ่มขับครั้งแรกนะขับถนนนี้ยาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขตตรงกลางเนาะ เราไม่รู้ว่าตรงเส้นแบ่งเขตตรงกลางน่ะ มันอยู่ตรงไหนจะขับยังไงเนี่ย อะไรประมาณเนี้ย จะขับยาก ขับยากคนมือใหม่นะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าคุณเริ่มจากตรงนี้ได้เนี่ย คุณโอเคเลยอะไรประมาณเนี้ย ตอนที่คุณพ่อบ้านเขาหัดให้เขาบอก นี่แหละคุณต้องเริ่มขับจากถนนที่เป็นแบบนี้แหละ ถนนที่เป็น ไม่มีเส้นอย่างเงี้ย มันจะขับแบบ คุณจะได้รู้จุดอะไรประมาณนี้ เสียงก็อาจจะเบาหน่อยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ที่ตั้งไว้ห่างจากตัวคนพูดมากเลย เราตั้งไว้ตรง ที่แขวนที่ตั้งโทรศัพท์ในรถนะคะ เนี่ยเขาน่ารักเห็นไหม เขาขับแบบบางคนนะคะ ขับแบบชิดขอบแบบเนี้ยขับขอบขาวอะ่ะ บางคนก็โหแทบจะมากิน แทบจะมาสิงร่างเราเลยทีเดียว เนี่ยเขาขับน่ารักอะ่ะ คนที่เขาขับน่ารักน่ะ คือเขาระมัดระวังความปลอดภัยอ่ะเขาก็จะขับแบบชิดชิดชิดเส้นขาวนี่เลยนะ น่ารักมาก ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ เราก็เติมไปทั้งหมดนะ520 โครเนอร์นะคะ 31.66 ลิตร